ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ตื่นขึ้นมาฝันว่าเท้าของตัวเองขาด หรือฝันว่าขาขาด หรือเอามีดตัดเท้าตัวเอง หรือว่าถูกตัดเท้า เพิ่นว่า คุณอาจจะได้รับเคราะห์อย่างหนัก หรืออาจต้องเสียญาติพี่น้อง ต้องแก้ไขความฝัน ทำบุญสะเดาะเคราะห์ หรือทำบุญปล่อยนก ปล่อยปลา ปล่อยเต่า เคราะห์หนักจะได้เบาบางลง เลขนำโชค 51 54 53 56 14 16 17 18